สวัสดีครับวันนี้ผมไก่ SC ก็พามาพบกับผลงานหน้าร้านวันนี้ครับที่ได้ซื้อกันนะครับ วันนี้เลยไฮไลท์เลยนะครับ นี่ วันนี้เราจะได้ซื้อนะครับ ปู่โต๊ะนะครับ นี่ปู่โต๊ะรุ่น2วงเดือนนะครับ สวยคมกริบนะครับ แบบนี้ใครมียินดีเท่าหลักหมื่นครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับ อันนี้เป็นพัดยศนะครับ เสมาพัดยศ ดาวหนุนนะครับ แบบนี้ยินดีรับเช่าหลักพันนะ อันนี้สภาพช้ำหน่อยนะครับ แล้วก็ จะเป็นอันนี้นะครับ ปู่โต๊ะนะครับ หลังพัดยศเป็นรูปไข่นะครับ อันนี้ใครมีก็ยินดีรับเช่าหลักพันนะครับ อันนี้มันจะช้ำๆหน่อยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับจะได้พ่อคูณ17องค์หนึ่งนะครับบล็อก5แตก แต่สภาพก็ช้ำๆซื้อหลักพันนะครับ มาได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นพระป่านะครับพระแดงพระป่าแบบนี้เป็นหลักพันนะครับ ใครมียินดีรับเช่าเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็น พระแดงแอร์จุดนะครับ แบบนี้ สวยๆพันบวกลบมาได้เลยครับ ยินดีรับเช่าเช่นเดียวกันนะครับเอาเป็นว่าพระเครื่องยอดนิยมนะครับนึกถึงผมได้เลยนะครับ ไก่ SC ยินดีให้บริการนะครับ ร้านอยู่ชั้น2 SC Plaza สายใต้เซ็นเตอร์ เปิดบริการ 10โมงเช้าถึง5โมงเย็นของทุกวัน ใครที่มีพระเครื่องก็จะเช่าจนกว่าคุณพอใจถ้าไม่พอใจก็เอาเก็บไว้เช่าวันหน้า วันนี้ไก่ SC ต้องขอตัวไปเท่านี้สวัสดีครับ